สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับสำหรับใครที่อยู่ในประกันสังคมมาตรา 33 นะครับ สามารถไปตรวจสอบสิทธิ์ของท่านนะครับ เพื่อรับเงินเยียวยาจากโครงการม.33 เรารักกันได้แล้วนะครับ เป็นโครงการช่วยเหลือเยียวยานะครับ แต่สำหรับใครที่ไปตรวจสอบแล้วนะครับ แต่ขึ้นดำเนินการไม่สำเร็จนะครับ มีวิธีแก้ไขนะครับ ไม่ต้องตกใจ วิธีแก้ไขง่ายมากนะครับผมสำหรับโครงการนี้นะครับ เป็นโครงการที่ให้สิทธิ์ผู้ที่อยู่ในมาตรา 33 นะครับผมขั้นตอนแรกเลยครับ ไปที่โครงการม.33 เรารักกันผมตรวจสอบในมือถือก่อนนะครับ แล้วจะมีเมนูตรวจสอบสถานะผู้ที่ได้รับสิทธิ์ ทบทวนสิทธิ์และก็ลงทะเบียนใหม่นะครับ ซึ่งระยะเวลาของโครงการก็ตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ ถึง 31 พฤษภาคมนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ลงทะเบียนนะครับ ก็สามารถที่จะกดลงทะเบียนได้นะครับสำหรับใครที่ตรวจสอบแล้วไม่ผ่านนะครับ วิธีการตรวจสอบง่ายๆนะครับ ไปที่เมนูตรวจสอบสถานะผู้ที่ได้รับสิทธิ์ครับ เสร็จแล้วก็ รอสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ ก็จะมีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับผมสามารถกรอกได้เลยนะครับผมแล้วก็กรอกบัตรประจำตัวขึ้นมานะครับ หลังจากที่ท่านกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเสร็จนะครับ ท่านก็กรอกชื่อและก็นามสกุลของท่านนะครับ กรอกได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็กรอกวันเดือนปีเกิดของท่านนะครับ ซึ่ง ท่านสามารถเลือกจากเมนูได้เลยนะครับ ว่าพ.ศ.อะไรใช่ไหมครับ แล้วก็เดือนอะไร แล้วก็วันที่เท่าไหร่นะครับ ท่านสามารถกรอกข้อมูลได้เลยนะครับ ทีนี้พอกรอกเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็กดปุ่มเมนูตรวจสอบสิทธิ์นะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับ สำหรับใครที่กดแล้วแล้วขึ้นดำเนินการไม่สำเร็จกรุณาลองใหม่อีกครั้งนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ผม มีวิธีนะครับ ผมลองทดสอบ มาตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์นะครับในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เข้าสู่เมนูตรวจสอบสิทธิ์เหมือนกันนะครับ ก็กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับผม แล้วก็กรอกชื่อนะครับ แล้วก็กรอกนามสกุลนะครับ แล้วก็กรอกวันเดือนปีเกิดนะครับ หรือมีอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ตรวจสอบสิทธิ์ ไม่ได้นะครับ ก็สามารถที่จะปิด Wi-Fi นะครับ ใช้อินเทอร์เน็ตตัวเองนะครับ ในการตรวจสอบสิทธิ์นะครับผม ผมกรอกวันเดือนปีเกิดก่อนนะครับผม ผมจะทำให้ดูว่ามันตรวจสอบและมันก็แก้ไขปัญหานี้ได้นะครับผมกดตรวจสอบสิทธิ์นะครับผมกดไปแล้วนี่เห็นไหมครับ ระบบจะตรวจสอบสิทธิ์ได้รับสิทธิ์ด้วยนะครับสำหรับใครที่ดำเนินการไม่สำเร็จก็ทำตามวิธีที่ผมบอกได้เลยนะครับ ส่วนใครที่เข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วนะครับ ไม่มีเมนูม.33เรารักกัน ให้ท่านไปอัปเดตแอปพลิเคชันใหม่นะครับ ถ้าท่านอัปเดตแอปพลิเคชันแล้วท่านจะมีเมนูม.33เรารักกันขึ้นอยู่นะครับ ก็สามารถใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับ ในวันที่ 22 มีนาคมนะครับ ท่านสามารถกดเข้ามาใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับ ตอนนี้ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับ ใครที่ดำเนินการไม่สำเร็จในม.33เรารักกันทำตามวิธีที่ผมแนะนำได้เลยครับ